สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นนี่เลยนะคะ เป็นตลับใส่สิงห์นะคะ หรือว่าจะพารุ่นอื่นก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ตลับใบนี้นะคะ ก็เริ่มกันก่อนเลยนะคะ เป็นแบบเปิดหน้าเปิดหลังเนาะแล้วสภาพเนี่ยเหมือนใหม่เลยนะคะ ก็เป็นชุดที่คินซื้อ เป็นชุดเดียวกับที่คินซื้อมาเกือบ2 ล้านนะคะ ก็ชุดเดียวกันเนาะแล้วก็น่าจะรีวิวคร่าวๆไปแล้วในคลิป YouTube นะคะ เผื่อใครยังไม่ได้ติดตามนะคะ เผื่อไปกดชมได้นะคะ มี tie-in นิดหน่อยนะคะ ก็ตลับใบนี้นะคะ หนักอยู่ที่ 11.89 กรัมนะคะ ก็คือเรียกว่าน้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ ใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นใบเล็กๆ แล้วก็งานดีนะคะ แล้วก็สภาพเหมือนใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลย ก็ส่วนใหญ่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบไม่ยกซุ้มนะคะ เป็นหน้าโอแบบนี้นะคะ ดูเรียบหรู การแกะลายต่างๆ คือสภาพเนี่ยเหมือนใหม่จริงๆนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ เดี๋ยวหาว่าโม้ สภาพเหมือนใหม่นะคะ use like new นี่ เราชอบรีวิวแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ต้องมือชอบต้องเลิกสั่นก่อน นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ ขอบข้างอีกด้านหนึ่งนี่เลยตรงหน้าจอนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเหมือนแบบเหมือนเป็น showcase สวยงามนะคะ ก็เป็นกรอบรูปเป็นเฟรมนั่นเองนะคะ แล้วงานหนาๆหนักๆก็จะดี แต่มันไม่หนักเกินไปเวลาห้อยเวลาเลี่ยมอย่างนี้ก็เวลาแขวนคออย่างนี้ก็จะไม่หนักคอนะคะ ห้อยสบายๆเนาะ แล้วด้านข้างนะคะ การแกะลายต่างๆนะคะ ลายกระหนกสวยงาม นี่เราเขาทำลิ้นแบบยาวด้วยนะคะ ลิ้นของตลับเนี่ย จะเห็นเลยว่าไม่ได้แบ่งครึ่งกลางอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปิดเนี่ยมันจะต้องตึบๆนะคะ ปิดแน่นปิดสนิทนะคะ นี่เหมือนเป็นชิ้นเดียว เหมือนเป็นงานชิ้นเดียวนะคะ ลายกระหนกไม่สะดุดเลยนะคะ การแกะลายต่างๆ ซูมเข้าไปอีก นี่ให้เห็น detail ชัดๆนี่นะคะ สวยจริงนะคะ แล้วก็ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ลืมให้ดูห่วง นี่ด้านบนนะคะ ปิดสนิทเช่นกันนะคะ นี่ เป็นลายกระหนกเกลียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่สะดุดแล้วลิ้นยาวแบบนี้ก็แสดงว่าลิ้นหมายถึงในที่นี้หมายถึงว่าลิ้นของตลับนะคะ คือเวลาตลับเดี๋ยวอันไหนที่แกะแล้วนะเดี๋ยวหนูจะดูอันไหนที่แกะแล้ว นี่นะคะ อย่างนี้เนี่ยหนูเรียกว่าเป็นลิ้นของตลับอย่างนี้นะคะ ถ้าพอเขาทำแบบไม่ได้กึ่งกลางพอดีเนี่ย แสดงว่าลิ้นมันยาวขึ้นมาเวลาปิดเนี่ยมันก็จะปิดสนิทนะคะ แล้วก็เสียงตึบนะคะ ก็จะเป็นเหมือนอีกขั้นหนึ่งของการทำตลับนั่นเองนะคะ นี่ แล้วดูห่วงนะคะ use like new ตรงไหนนี่ดูสภาพรอบๆนะคะ แล้วก็ห่วงดูเหมือนแบบแทบไม่ได้ใช้งานนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองด้านไปเลย นะคะ แล้วด้านล่างนะคะ ด้านล่างของตลับนี้ดูสลักนะคะ ก็นี่นะคะ ก็คือสภาพยังดีอยู่นะคะบานพับใช้งานได้ตามปกติ เหมือนไม่ได้ใช้งานจริงๆนะคะใบนี้ เดี๋ยวมาลองวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ว่าใส่สิงค์แล้วก็ใส่พระรุ่นไหนได้บ้างนะคะ เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ความกว้างของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ กว้างนี่ตรงกลางนะคะ แล้วส่วนความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ ที่ฐานของหน้าจออยู่ที่ 2.1 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ความสูงที่หน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 2 เซนนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่า คือถ้าไหนมีสิงห์นะคะ หรือว่าเป็นพระรุ่นอื่นๆที่ใส่ได้เนี่ย ใบนี้ก็ถือว่าเชียร์เลยนะคะ เพราะว่าได้สภาพเหมือนใหม่งานดีแล้วก็ไม่มีค่าแรงค่าซีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็นี่ท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่นะที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ SITK666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 089-986-6685 นะคะ หรือจะมาที่ร้านก็ได้เช่นกันนะคะ ร้านเราเนี่ยอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ให้เห็นชัดๆนี่สภาพ ให้เห็นสภาพของตลับงานของตลับชัดๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เชียร์เลยนะคะใบนี้นี่